เกลือ ลองฝานยาวๆ บ้าง มะเขือหน้านี้ออก เอาขึ้นจากน้ำเกลือ ล้างน้ำสะอาดเลย ส่วนที่ไขมันนี่เราก็เจียวน้ำมันก่อนจะผัดได้เลย ปลูกไว้กับต้นกล้วย ต้นกล้วยประดับหน้าบ้าน เด็ดดอกทิ้งไปแล้วเขาก็แตกยอดใหม่ ปลูกกะเพราโหระพาอะไรไว้กินนะ พอแตกดอกแล้วให้ตัดดอกทิ้งเลย เนี่ยเขาก็จะแตกยอดใหม่แบบนี้ ขอเก็บหน่อยนะ แม่โหระพา เขาจะแตกยอดใหม่มาให้เรากิน นี่ เวลาซื้อมาจากตลาด กิ่งก้านแก่ๆ เราก็ไป หลังจากเราเด็ดยอดเด็ดใบกินแล้ว เราก็เอาก้านแก่ๆ ไปเสียบทิ่มไว้ รดน้ำเช้าเย็นทุกวัน นี่ ไข่เจียวแบบนี้เลยค่ะ ไม่ต้องตี นุ่มๆ เด้งๆ นุ่มๆ เด้งๆ เอามันหมูลงไปเจียวก่อน ส่วนที่เป็นมัน รีดน้ำมันออกมา เราก็ไม่ต้องใช้น้ำมันนะ กระทะนี้ โอเค นี่ แล้วก็เอาสามชั้นธรรมดาลงไปเลย นี่ พร้อมกับกระเทียม มะเขือยาว ผัดน้ำมันซะก่อน เต้าเจี้ยว น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวนิดหน่อย อู้ หอมจังเลย น้ำร้อน กากหมูค่ะ กากหมู ใส่ตอนที่ใส่น้ำร้อนไปแล้ว กากหมูก็จะดูดน้ำร้อน นุ่มๆ หยุ่นๆ แป้งนัว แป้งนวล แล้วก็ตัดน้ำตาลนิดหน่อย ให้มันกลมกล่อม แล้วก็ชิมเด้อ taste taste พอดี พอดี พริกสดต้นหอม มีพริกขี้หนูด้วย ต้นหอมโหระพา สีสัน สีสัน โอ้โห ลุยกันค่ะ นี่ นานๆได้กินที ผัดมะเขือ สูตรนี้ก็ใช้มะเขืออะไรก็ได้ค่ะ ที่เราปลูกไว้ข้างบ้านที่เราหากินได้ง่ายๆ ใส่พริกใส่เต้าเจี้ยว ตัดเค็มตัดหวาน ไม่มีหมูก็ใส่กากหมูนี่แหละ ขาดไม่ได้คือผักน้ำพริก ไข่เจียวแบบไม่ต้องตีอ่ะ คนๆในกระทะ ตีในกระทะเลย Vegetable egg and chili sauce. Cucumber. พรุ่งนี้พบกันที่นี่ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย